วันนี้ยายศรีขอ ถ่ายวิดีโอลองถ่ายวิดีโอ ให้เพื่อนๆลูกๆหลานๆได้ดู ให้ยายศรีนะมีต้นมงคลอะไรบ้าง เนี่ย ลูกหลานจะได้รู้จัก ไม้มงคล ต่างๆชนิดต่างๆ ดัง ดังดัง ละละ อืมอันนี้อันนี้ก็เรียกว่านว่านเรียกเงินเศรษฐีเรียกเงิน ใบมันจะด่างขึ้น สีขาว แล้วก็ อันนี้เศรษฐีกอบทรัพย์ อันนี้รวยไม่เลิก อันนี้ บัลลังก์เศรษฐี แล้วก็ มีเยอะ ไม้มงคลน่ะ ส่วนไม้ประดับยายศรีไม่ค่อยเน้นปลูกเท่าไหร่ เพราะว่าไม่ไม่ค่อยชอบ นี่ อันนี้อะไร อันนี้นางกวักใบโพ อาชื่อก็เรียกอยู่แล้วเนาะกวักเงินกวักทอง เนี่ย นี่ เสน่ห์จันเขียว เสน่ห์จันเขียวนี่ก็ เหมาะกับการเรียกเงินเรียกทองมีโชคมีลาภเอ่อมีเสน่ห์ เรียกลูกค้าเข้าร้าน เรียกเงินเรียกทอง นี่ก็ เงินไหล ต้นเงินไหล เนี่ยมันมีลาย ลายออกขาวๆ ก้านสีดำ นี่ก็สาวน้อยปะแป้งอย่างนี้ นี่ก็ นางกวักด่างแต่ว่าใบมันห่อ มันมีสองสายพันธุ์ มีสองสายพันธุ์ นี่แล้วนางนางกวักด่างเหมือนกัน แต่พันธุ์นี้สวย เนี่ย ปลูกง่าย ใช้ก้านมันปะชำ นี่ก็ ต้นโกศลนี่พันธุ์มาจากประเทศอินเดียนะ โกศลก็หมายถึงว่าบุญกุศล นี่รวยล้นฟ้า รวยล้นฟ้าไม่ล้นฟ้าก็รวยแบบธรรมดาก็พอแล้ว แต่ชื่อมันรวยล้นฟ้ามันก็บ่งบอก ไม่ต้องอธิบายอะไรมาก นี่ก็บัลลังก์เศรษฐี นี่ก็ เสน่ห์จันเขียว นะ นี่ก็หัวใจเศรษฐี อันนี้ นี่ก็ ลิ้นมังกรหรือ หอกพระอินทร์ ตอนนี้ก็ฟอกอากาศแล้วก็ กันมนต์ดำได้ ไสยศาสตร์ได้เขาว่างั้น นี่ก็บอนดำ อุ้ยบอนดำ เมื่อปีที่แล้วอ่ะ เดือนหนึ่งสี่ห้าหมื่นต้นหนึ่งสี่ห้าหมื่น แต่ตอนนี้มัน คนมันเลิกนิยมแล้ว เลิกฮิตเลิกนิยมแล้ว นิยมเป็นช่วงๆ อันนี้ก็สาคูด่างนี่มาจากประเทศจีนนะ อันนี้มหามหาลาภต้นมหาลาภ ถ้ามันออกดอกนี่เจ้าของรวยเลยแหละ อันนี้ เขียวหมื่นปี ขยายพันธุ์ยากนี่ปลูกสองปีแล้วนะคะเนี่ย ยังไม่ขยายเลยยังไม่มีลูกมีหลานเลย ตอนนี้ นี่ไอ้เศรษฐีกอบทรัพย์หรือออมทรัพย์นี่ปลูกง่ายแต่นี่ โตเร็ว เมื่อฝนมันตกอ่ะ ต้นไม้มันก็สดชื่นสีเขียว โอ้ยยายสีน่ะ บริเวณบ้าน สวนน่ะตั้งห้าไร่เศษ ไม่รู้จะปลูกอะไรอ่ะมันเหนื่อย เนี่ยว่าไอ้ นางกวักมรกต ใบต้องเป็นเหลื่อม แล้วต้องก้านหนึ่งต้องมีสิบแปดใบขึ้นไปถึงจะมีโชคลาภ ใบต้องเหลื่อมถ้าใบเหี่ยวใบเหลืองแล้วก็ไม่มีโชคลาภ เขาว่างั้น อันนี้โคตรรวยนี่ ใบสวยมากแถบสีแดง ริมใบเป็นสีแดงดอกเป็นสีขาว สวยมากดอกเป็นสีขาว มหารวยหรือโคตรรวย สวยมาก อันนี้ดอกเงินค่ะ ต้นดอกเงิน หากว่ามันขึ้นดอกมันออกดอกนี่ดอกมันจะเป็น เป็นสีขาวหอม ให้เก็บดอกใส่กระเป๋าเสื้อไปไหนมาไหนเขาว่า เงินจะเข้ากระเป๋า ไม่ขาด เขาว่างั้น ไม่เชื่อต้องลองดู อันนี้มันลัง เศรษฐีกอบทรัพย์หรือเปล่าจำไม่ค่อยได้นะตัวนี้ นี่ก็เศรษฐีวิลเลียม ใบใหญ่ เพราะอากาศเหมือนกัน อันนี้ก็เสน่ห์จันแดง เนี่ย เป็นไม้มงคลเหมาะกับผู้ทำการค้าเรียกลูกค้าเรียกเงินเรียกทองเข้าบ้าน ตัวนี้ อันนี้เศรษฐีเรือนไหนแถบสีขาวมันจะอยู่ข้างในอะไรเศรษฐีเรือนไหน ใครปลูกแล้วก็เป็นเศรษฐี แต่คนปลูกยังไม่ได้เป็นหรอก เศรษฐี พอมีพอกิน ก็พอแล้วแหละ นี่โป๊ยเซียนแคระ สวยมาก โป๊ยเซียนแดง โป๊ยแปลว่าแปด เซียนแปลว่า เทพเจ้า เทพเจ้าแปดองค์ คือคือหนึ่งหนึ่งพวงนี้จะต้องมีดอกแปดดอก ถึงจะเอ่อร่ำรวย รุ่งเรืองเขาว่าอย่างนั้น ต้องมีแปดดอกขึ้นไปถึงจะคนปลูกจะได้ต้องจะได้มีโชคลาภ เงินไหลมาเทมา เงินไหลกองทองไหลมา ที่ดอกเข็มก็ยังไม่ได้ออกดอกนะฮะอันนี้ดอกสีเหลืองอันนี้ดอกสีแดงก็ออกบ้างแล้วแหละ เข็ม เข็มก็หมายถึงว่าฉลาดหลักแหลมเหมือนเข็ม